ประสบการณ์สยองขวัญ เล่าโดยคุณนัท เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง แถวย่านศรีนครินทร์เมื่อประมาณ 3 ปีที่ผ่านมา คุณนัทเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ช่วงนั้นคุณนัทต้องอยู่ที่มหาลัยจนดึกเกือบจะทุกวัน เพราะต้องอยู่ทำกิจกรรมที่คณะ วันนั้นเวลาประมาณ4 ทุ่ม คุณนัทขึ้น BTS จากบริเวณมหาลัยมาลงแบริ่ง ช่วงนั้นมีฝนตกลงมาโปรยๆ รู้สึกขนลุกแปลกๆ เหมือนมีใครเดินตามหลังอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่หันไปดูหลายครั้ง แต่ก็ไม่พบใคร หรืออาจเป็นเพราะช่วงนั้นไม่มีผู้อื่นอยู่เลย บรรยากาศเย็นๆ เหงาๆ ชอบกล จึงทำให้จินตนาการไปเอง คุณนัทเดินลงไปโบกแท็กซี่ ให้ไปส่งยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง รถแท็กซี่ค่อยๆ ออกตัวไปกลางถนน เนื่องจากถนนในเวลานั้นเปียกไปด้วยน้ำฝนที่เทลงมาไม่ขาดสาย ในจังหวะที่รถวิ่งตรงไปตามถนน อยู่ดีๆ มีรถจากเลนขวาพุ่งเข้ามาปาดหน้า ในระยะกระชั้นชิด จนทำให้รถแท็กซี่ที่คุณนัทนั่งอยู่ ต้องเบรกกระทันหัน ล้อรถถูกับพื้นถนนเสียงดังลั่นจนรู้สึกแสบหู คุณนัทใจหายแวบ แต่ยังคงตั้งสติได้ เนื่องจากไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหน คนขับแท็กซี่หันควับมามองทางเบาะหลังที่คุณนัทนั่งอยู่ แล้วเหมือนกำลังมองหาอะไรอยู่สักอย่าง คุณนัทคิดว่าคนขับคงกำลังจะหาของอะไรสักอย่าง จึงเปิดแฟลชมือถือช่วยส่องแถวๆที่วางเท้า แต่คนขับกลับพูดขึ้นว่า น้อง และผู้หญิงที่ขึ้นมากับน้องอ่ะ คุณนัทได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกงง หมายถึงใครกันแน่ จึงตอบกลับไปว่า เฮ้ยพี่ ผมขึ้นมาคนเดียว พี่ตลกแล้ว คนขับทำหน้าจริงจังและพูดว่า น้อง พี่เห็นจริง ๆ เห็นตั้งแต่ที่เขาเดินตามน้องลงบันไดเลื่อนแล้ว คุณนัทเริ่มใจเสีย พยายามพูดเพื่อยืนยันว่า ยังไงผมขึ้นมาคนเดียวแน่นอนพี่ คนขับเริ่มทำสีหน้าหวาดๆและพูดว่า น้อง พี่สาบาน พี่เห็นจริง ๆ พี่มองกระจกหลัง ผู้หญิงคนนั้นยังนั่งพิงไหล่น้องอยู่เลย คุณนัทขนลุกซู่ พยายามคิดว่าคนขับกำลังอำเล่นหรือว่าอะไรกันแน่ สุดท้ายคนขับก็บอกคุณนัทว่า ไปส่งไม่ได้จริง ๆ และขอให้คุณนัทลงจากรถทันที และจะไม่เก็บค่าโดยสาร คุณนัทก็ต้องจำใจลงจากรถแต่โดยดี แล้วไปโบกรถคันอื่นเข้าบ้านแทน หลังจากนั้นประมาณ 4 วัน วันนั้นคุณนัทไม่มีเรียน และที่บ้านออกไปทำธุระที่ต่างจังหวัด จึงได้อยู่บ้านคนเดียว โดยความที่เบื่อเบื่อเซ็งๆ คุณนัทเดินไปหั่นผลไม้มาทานเล่น จนเวลาล่วงเข้าช่วงดึก คุณนัทจึงวางจานผลไม้ที่เหลือไว้ข้างหน้าต่างในห้องครัว แล้วเดินขึ้นไปทำกิจวัตรต่างๆ ที่ชั้นบน จนเวลาล่วงเข้าตี 2ในขณะที่กำลังนอนเล่นมือถืออยู่ คุณนัทได้ยินเสียงดัง ตึ้ง มาจากชั้นล่าง คุณนัทตกใจ ดีดตัวขึ้นลุกซั่ง ในใจคิดว่ากลัวจะเป็นโจร รีบเดินไปคว้าบีบีกัน แล้วค่อยๆย่องลงมาที่ชั้นหนึ่ง แล้วกดสวิตช์ไฟให้บ้านมันสว่างทั้งหลัง ด้านขวาจะเป็นโซนรับแขก ส่วนด้านซ้ายจะเป็นห้องครัว คุณนัทกวาดสายตามองไปจนทั่วห้องรับแขก แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ จึงย่องเข้าไปในห้องครัว จังหวะนั้นเอง คุณนัทได้ยินเสียงแหบๆของผู้หญิงพูดว่า กูหิว กูกินได้ไหม คุณนัทตกใจ หันควับไปมองทางต้นเสียง ภาพที่คุณนัทเห็นคือ ผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะใบหน้าขาวซีด ตัดกับผมสีดำยาว ยืนจับเหล็กดัดหน้าต่างอยู่ข้างนอก ใช้ปากกัดแทะเหล็กดัด เหมือนพยายามจะเข้ามาในบ้านให้ได้ ลูกตาสีดำจ้องมาที่คุณนัทตาไม่กระพริบ ปากกัดลงกับซีของเหล็กดัด เสียงดังครึกครึก คุณนัทขนลุกซู่ไปทั้งตัว หัวใจแทบหยุดเต้น ร้องตะโกนลั่นบ้าน รีบวิ่งขึ้นห้องแล้วเหวี่ยงประตูปิดดังลั่นบ้าน พร้อมกับลงกลอนอย่างแน่นหนา ยืนหายใจหอบอยู่หลังประตูด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ภาพอันน่าสยดสยองที่เพิ่งเห็นเมื่อครู่ ยังคงตามมาหลอกหลอนอยู่ในหัวจนตัวสั่นระริก จังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรอย่างหนึ่งดัง แคร่งมาจากชั้นล่างทำให้คุณนัทสะดุ้งจนตัวโก่ง เรียบดีดตัวออกห่างจากประตู พุ่งขึ้นที่นอนแล้วคลุมโปงทันที ในหัวคิดฟุ้งซ่านว่าเสียงที่ดังนั้นมันคืออะไร มันเกิดจากอะไร ใครเป็นคนทำหรือว่าสิ่งนั้นมันจะเข้ามาในบ้านได้แล้ว คืนนั้นคุณนัทนอนตัวสั่นทั้งคืน จนนอนแทบไม่ได้ รุ่งเช้า คุณนัทค่อยๆเดินย่องลงมาชั้นล่าง พยายามระวังตัวสุดขีด มองไปที่หน้าต่างเหล็กดัดห้องครัว ภาพที่เห็นเมื่อคืนยังคงติดตา จนต้องเบือนหน้าหนี คุณนัทรีบขับรถไปทำบุญที่วัดที่ใกล้บ้านที่สุด ระหว่างขากลับคุณนัทคิดทบทวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะแน่ใจว่าไม่ได้ไปทำอะไรให้ใคร คุณนัทขับรถมาจนใกล้จะถึงหมู่บ้าน ช่วงที่รถกำลังติด คุณนัทเหลือบมองออกไปนอกรถ ก็เห็นถาดอาหารถาดหนึ่ง ซึ่งมีธูปปักอยู่ด้วย วางอยู่ข้างทางฟุตบาททำให้คุณนัทฉุดคิดขึ้นมาได้ นึกย้อนไปถึงเช้าของวันนั้น วันที่คนขับแท็กซี่ทักว่าเห็นผู้หญิงตามคุณนัทอยู่ คุณนัทต้องรีบเดินทางไปคณะ เพราะดันตื่นเช้า จนวิ่งไปเตะถาดอาหารถาดนั้นจนคว่ำ ด้วยความที่คุณนัทไม่ได้สนใจ รีบวิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปซะก่อน คุณนัทคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นสาเหตุให้ผู้หญิงคนนั้นตามมาจนถึงที่บ้าน คุณนัทเลี้ยวรถเข้าไปซื้อกับข้าวในร้านอาหารตามสั่ง แล้วกลับมายังที่ตรงนั้น วางข้าวกล่องลงบนฟุตบาท ยกมือขึ้นพนม พูดในใจว่า ผมขอขมานะ กับความรู้เท่าไม่ถึงการของผม ผมไม่ได้เจตนาจริง ๆ ขอร้องอย่าตามผม ขอให้จบลงที่ตรงนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด